สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้ สิบ คู่ที่เริ่มมาฝากกันจะมีอะไรกันบ้างไปเริ่มกันเลยครับคู่แรกวันนี้ครับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเบรนท์ฟอร์ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเวลา สี่ทุ่มครึ่งครับคู่นี้ทางฝั่งออปตา อนาลิติกเขามองว่าเบรนท์ฟอร์ดนั้นมีโอกาสชนะในเกมวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และโอกาสที่ทั้งคู่จะเสมอกันอยู่ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับและทุกท่านล่ะครับคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างสำหรับคู่นี้ผมมีในใจแล้วครับว่าจะเชียร์ทีมไหนแต่ว่าขออนุญาตส่งแนวทางของคู่นี้ให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับพวกเราเท่านั้นครับเดี๋ยวผมส่งให้ก่อนสองทุ่มครับในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงทางเข้ากลุ่มคือ ไลน์ แอท เจ เค หนึ่งหกแปดแปด หรือจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้เหมือนกันครับคู่ที่สองครับในรายการไทยลีกบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเจอกับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในเวลาหนึ่งทุ่มผมมองว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับการปิดจ็อบแล้วก็เก็บสามแต้มไปได้ในเกมวันนี้ครับแต่ว่าโจทย์เปิดมาให้ค่อนข้างสูงครับและช่วงนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดตัวสำคัญเจ็บอยู่หลายคนอยู่เหมือนกันนะฮะก็ได้ส่งผลต่อแนวทางการเล่นอยู่พอสมควรครับพิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดแล้วเชื่อว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั้นชนะครับแต่ไม่น่าจะข้ามโจทย์ที่ได้มาเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงรอง บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่ หนึ่งจุดห้า ครับคู่ที่สามครับในรายการพรีเมียร์ลีกอังกฤษเอเวอร์ตันเจอกับคริสตัลพาเลสในเวลาสองทุ่มคริสตัลพาเลสดูดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านไปมือเปล่าครับและผมก็ยังมองว่ามีโอกาสที่จะคว้าสามแต้มออกไปได้ด้วยครับกำลังเข้าฟอร์มสุดๆสามนัดล่าสุดนั้นชนะมาจากทุกรายการแถมยังชนะลิเวอร์พูลมาอีกต่างหากนะฮะทั้งมั่นใจและอยู่ในช่วงที่กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มสุดๆครับเชื่อว่าเอเวอร์ตันที่ผลงานย่ำแย่แบบนี้ไม่น่าที่จะต้านทานคริสตัลพาเลสวันนี้ได้ไหวครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปคริสตัลพาเลสที่เสมอคู่ที่สี่ครับแอสตันวิลล่าเจอกับเบอร์ลี่ในเวลาสองทุ่มแอสตันวิลล่าชนะมาสามนัดติดต่อกันจากทุกรายการครับวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยได้เปรียบกว่าที่เห็นนะฮะส่วนทางกับเบอร์ลี่ครับที่แพ้ไปถึงสามจากสี่นัดที่ผ่านมานัดล่าสุดก็เพิ่งแพ้ยับกับการเจอแมนซิตี้ถล่มไปด้วยครับพิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดแล้วสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปแอสตันวิลล่าที่หนึ่งลูกครับคู่ที่ห้าครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในเวลาสองทุ่ม นอตติงแฮมฟอเรสต์น่าจะต้องกลับบ้านไปมือเปล่าเลยครับเจ็ดนัดที่ผ่านมาจากทุกรายการนั้นไม่ชนะใครเลยครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเองเล่นในบ้านได้ดีและช่วงหลังก็กำลังเข้าฟอร์มด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่หนึ่งลูกคู่ที่หกครับวูฟแฮมตันเจอกับไบรตันในเวลาสองทุ่มวูฟแฮมตันยังหาฟอร์มของตัวเองไม่เจอเลยนะครับดูทรงแล้วไม่น่าที่จะต้านทานไบรตันได้ไหวครับไบรตันเองก็กำลังเข้าฟอร์มด้วยล่าสุดก็เพิ่งจะถล่มเชลซีไปถึงสามประตูต่อหนึ่งด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปไบรตันที่ ศูนย์จุดห้า ครับคู่ที่เจ็ดครับเซลตาบิโกเจอกับแอตเลติโกมาดริดในเวลาตีสองเซลตาบิโกไม่น่าที่จะต้านทานแอตเลติโกมาดริดที่กำลังเข้าฟอร์มได้ไหวนะฮะสามนัดล่าสุดแอตเลติโกมาดริดจากทุกรายการนั้นยิงรวมไปแล้วสิบสามประตูหนึ่งในนั้นก็ถล่มเรอัลมาดริดมาแล้วด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปแอตเลติโกมาดริดที่ ศูนย์ จุดเจ็ดห้า ครับ คู่ที่ แปด ครับในรายการกาโชเซเรียอา นาโปลีเจอกับเจนัวในเวลา ห้าทุ่ม นาโปลีต้องการ สาม แต้มเพื่อที่จะเบียดแซงมิลานขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับประกอบกับเจนัวเองยังหาชัยชนะไม่เจอเลยครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปนาโปลีที่หนึ่งลูกคู่ที่เก้าครับบุนเดสลีกาเยอรมันโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคเจอกับไฟบวกในเวลาเที่ยงคืนครึ่งโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคยังไม่ชนะใครเลยนะครับส่วนทางกับไฟบวกที่ดูดีเกินกว่าที่จะกลับบ้านไปมือเปล่าครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาห้านัดติดต่อกันแล้วนะครับผมมองไปถึงว่ามีโอกาสที่จะคว้าชัยชนะแล้วก็สามแต้มออกไปได้ด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองไฟบวกที่ ศูนย์จุดสองห้า คู่ที่สิบครับในรายการลีกเอิงฝรั่งเศสลีลส์เจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีปารีสแซงต์แชร์กแมงตัวสำคัญในแนวรุกเจ็บกันอยู่ค่อนข้างเยอะเลยครับก็น่าจะส่งผลต่อแนวทางการเล่นโดยเฉพาะเกมรุกในวันนี้อยู่พอสมควรเลยครับเชื่อว่าลีลส์จะต้านทานปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็แบ่งแต้มไปได้ไหวครับในเกมวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองลิวส์ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับและนี่คือทั้งหมด สิบ คู่ประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้ทุกท่านโชคดีและก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้เป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ